สวัสดีค่ะ การเข้าถึงนะคะ การเข้าถึงหรือว่าการเชื่อมต่อนะคะกับ จิตใต้สำนึกนะคะ ครูอยากที่จะบอกแบบนี้นะคะว่าจริงๆแล้วนะคะ เราทุกคนนะคะ ใช้ชีวิตนะคะ ใช้ชีวิตตาม คลื่นของจิตใต้สำนึกโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าผลลัพธ์ในชีวิต นะคะ เป็นสิ่งที่ มันไม่ใช่สิ่งที่มันโดนใจคุณ หรือว่า คุณไม่ได้ปรารถนามัน ไม่ได้ต้องการมันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง ใส่ข้อมูลใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของคุณจากปัจจุบันนะคะ ให้สังเกตจาก โอเคไหม ให้สังเกตจาก ผลลัพธ์ในชีวิตของคุณรอบๆตัว รอบๆข้างที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันที่คุณเจออยู่ในวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะ จนคุณได้มาเจอคลิปของครูนะคะ คุณพอใจไหม คุณชอบไหม คุณโอเคไหม โอเคไหมคะ ถ้าไม่นะคะ ถ้าไม่ให้คุณกลับไปค่ะ ให้คุณกลับไปบอกนะคะ จิตใต้สำนึกนะคะว่าคุณคู่ควรกับผลลัพธ์แบบไหน คุณคู่ควรกับชีวิตแบบไหน คุณคู่ควรกับคนแบบไหน คุณคู่ควรกับสภาพการเงินแบบไหน กับสุขภาพแบบไหน กับหน้าตาไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตแบบไหน เก็ตไหมคะ ให้คุณกลับไปบอกจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ แต่ครูอยากที่จะบอกแบบนี้นะคะว่าอย่า นะคะ อย่าตำหนิ อย่าโทษตัวเองนะคะ อย่า เขาเรียกอะไรอะ บ่นด่า เก็ตไหมคะทุกคนนะ เพราะว่าวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเรา เขามาเพื่อที่จะอัพเราให้สูงขึ้น ถ้าเราไม่มีเหตุการณ์สถานการณ์ในปัจจุบัน เราไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะคะว่า เฮ้ย สิ่งเนี้ย ทำไม มัน จนคุณรู้สึกไม่โอเคอะนะคะ แต่ว่าถ้าคุณรู้สึก พอใจ เก็ตไหม ถ้าคุณรู้สึกพอใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเคอยู่แล้วกับชีวิตนะคะ งั้นถามกลับไปนะคะ ถามกลับไปในจิตใต้สำนึกนะคะว่า ฉันเกิดมาเพื่อที่จะทำอะไร ฉันเกิดมาเพื่อที่จะเป็นใคร ฉันเกิดมาเพื่อที่จะสร้างสิ่งไหน เก็ตไหมคะทุกคน อ่ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้นะคะ ครูอยากที่จะบอกแบบนี้นะคะ ครูจะพูดนะคะ คำนี้นะคะ เกือบทุกคลิปเลยแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะให้หลายๆท่านนะคะ ได้เข้ามาเจอครู เพราะว่าครูจะรันคลิปไปทุกวันนะคะ เพราะว่าครูไม่สามารถออกมาไลฟ์ได้นะคะ โทรศัพท์ครูรวนนิดนึงนะคะ ไม่สามารถกดปุ่มไลฟ์ได้นั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะ เพราะฉะนั้นนะคะคำถามหรือว่าข้อสงสัยใดๆที่เคยถามครูตอนไลฟ์สดนะคะ ครูไม่สามารถที่จะรับคำถามเหล่านั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้นะคะ ใครสนใจนะคะที่ต้องการ ได้คำตอบนะคะหรือว่าได้เส้นทางออกของชีวิตนะคะก็ช่วงนี้นะคะครูก็เปิดรับนะคะเปิดโค้ชส่วนตัวนะคะซึ่งในราคาหลักนะคะหลักร้อยนะคะที่ทุกคนสามารถจับต้องได้นะคะใดๆก็ตามทุกคนโอเคไหมมันเป็นสิ่งที่ คุณคู่ควรด้วยนะคะ เขาเรียกอะไร ใบแดงนะคะใบแดง3ใบนะคะก็แอดไลน์โค้ชมานะคะ ID Line นะคะ BOONNAK888 นะคะบุญหนัก888นั่นเองแอดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ท่านนะคะที่ต้องการที่จะมีเขาเรียกอะไร อยากได้ คำตอบนะคะหรือว่ามีคำถามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงสัยในตัวเองต้องการผลลัพธ์ที่ชัดขึ้นต้องการเส้นทางที่เคลียร์ขึ้นต้องการเส้นทางที่มันใช่ขึ้นหรือว่า เป็นเส้นทางที่ต้องการที่จะเชื่อมต่อนะคะกับตัวตนที่แท้จริงเนาะ ในการโค้ชนะคะโค้ชจะโค้ชอยู่ที่ไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะหลักๆอยู่ที่ประมาณ45นาทีนะคะก็ให้คุณเตรียมคำถามมานะคะ 1-2 คำถามไม่เกิน3คำถามแล้วกันนะคะทุกคนโอเคไหมเพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่มันถึงเวลานะคะสำหรับครูด้วยแล้วก็สำหรับทุกท่านนะคะที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะแล้วพบกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในคลิปนะคะหรือว่าใน การโค้ชส่วนตัวหรือนะคะใครต้องการที่จะได้ full option นะคะครูก็มีระดับนะคะระดับการโค้ชนะคะที่คุณสามารถนะคะเลือกระดับเลเวลนะคะที่เหมาะกับคุณนะคะสิ่งที่คุณต้องการที่จะ unlock ตัวเองปลดล็อกตัวเองใดๆก็ตามนะแต่ในเบื้องต้นนะคะครูต้องการที่จะต่อเนื่องนะคะในเมื่อครูไลฟ์ไม่ได้นะครูก็มาทำเป็นคลิปแล้วก็การที่ครูนะคะการที่ครู รับนะคะรับเขาเรียกอะไรรับเงินนะคะเพราะว่าครูต้องการ ได้โอเคไหมได้ เขาเรียกอะไรงบนะคะเพื่อที่จะได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ตัวเองเฮ้ยทำไมครูไม่ซื้อเลยล่ะคือทุกท่านครูอยากที่จะบอกแบบนี้นะคะว่าวันนี้จักรวาลนะคะต้องการให้เราทุกคนนะคะได้เข้าถึงโอเคไหมศักยภาพที่แท้จริงสิ่งที่ เขาต้องการที่จะ challenge นะคะ challenge สิ่งที่มันเป็นคุณนะคะด้วยการที่ตัวครูเองนะคะได้พูด กับเป้าหมายของครูกับจิตวิญญาณภายในของครูด้วยนะคะแล้วก็ในสิ่งที่ครูกำลังได้ เขาเรียกอะไรอะได้ภารกิจในช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะ สิ่งเหล่านี้ที่ครูได้ ออกมานะคะได้เนี่ยมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งในวันนี้นะคะก็ล้วนแล้วแต่นะคะเป็นสิ่งที่ พลังงานโอเคไหมคะพลังงานข้างในนะคะมันเป็นสิ่งที่เขาเรียกอะไรอะความ ความรัก ความปรารถนาดีนะคะ ที่วันนี้เราส่งมอบให้ด้วยพลังงาน แต่บนกฎบนโลกใบนี้ บนกฎบนโลกใบนี้มันใช้เงิน เพื่อที่จะให้ เขาเรียกอะไร ร่างกายนี้นะคะ ได้มีชีวิต โอเคไหมคะ ได้มีชีวิตคือจิตวิญญาณ โอเคไหม วันนี้จิตวิญญาณก็ต้องการให้คุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้น หลายๆท่านสังเกตดูไหม ถ้าวันนี้คุณ ตื่นรู้แล้วนะคะ คุณจดจำตัวเองได้แล้ว แต่ทำไมชีวิตมันอื่นๆงงๆใดๆก็ตามนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันต้องสมดุล มันต้อง balance นะคะ เข้าแล้วก็ต้องออก get ไหมคะ ให้แล้วก็ต้องรับ โอเคไหม ถ้าวันไหนก็ตามที่คุณใช้ชีวิตที่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง โลกหรือจักรวาล หรือ ตัวตนที่แท้จริงนะคะ Higher Self ของคุณนะคะ จะต้องเขาเรียกอะไร ผลักคุณ ดันคุณ ถีบคุณนะคะ ให้เข้านะคะ ในเส้นทางนะคะ หรือว่าภารกิจของคุณนั่นเองนะคะ โดยที่เราเองก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้อีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ ถ้าใครพร้อมนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ นะคะ รู้สึกว่า เอ้ย มัน คืออีกอย่างเขาเรียกอะไร จริต โอเคไหม จริต ใช่ จริต ได้ ชอบจังเลยนะคะ ต้องการที่จะให้ครูนะคะ ได้ อ่านพลังงานให้นะคะ เคลียร์เส้นทางให้ หรือว่าเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็น นำทางให้นะคะ จุดไฟให้ใดๆก็ตาม เพื่อที่จะให้คุณนะคะ ได้เดินในทิศทางช่องทางของตัวเองนะคะ ที่เคลียร์ขึ้น ใช่ขึ้น ชัดขึ้นนั่นเองนะทุกคน โอเคไหม เพราะฉะนั้นนะ ครูอยากที่จะบอกว่านะคะ สิ่งที่ทุกคนได้เห็นนะคะ สิ่งที่ทุกคนได้เห็นบนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของคุณณตอนนี้นะคะ คือภาพธรรมชาติปกติ โอเคไหม แต่สิ่งที่ครูได้เห็นหน้าจอของครูตอนนี้นะคะ เป็นสีรุ้งเลยนะคะ โทรศัพท์ของครูตอนนี้คือสีนะคะ ได้ เขาเรียกอะไร ฝั่งนี้นะคะ เป็นสีดำ ตอนแรกเป็นสีกรีนนะ เป็นสีเขียวตรงกลาง แล้วก็ฝั่งนี้เป็นสีชมพูนะคะ แต่ตอนนี้เป็นสีคือ เขาเรียกอะไรอะ มันเหมือนหน้าจอมันเขาเรียกอะไร แสงอะค่ะ แสงมันเพี้ยนไปเลยนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน เพราะอะไรรู้ไหม ด้วยครูบอกเสมอนะคะ วันนี้ในเมื่อพลังงานเราอัพขึ้นนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงก็ต้องอัพไปธรรมดา แต่เราจะใช้ชีวิตอย่างไรนะคะ ในเมื่อ ในโลก มายา หรือว่าในโลกแมทริกซ์ ตอนนี้เรายังมีโทรศัพท์เครื่องนี้ เรายังใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้น โอเคไหมคะ ความรู้สึกของคุณ คุณต้องไปเหนือกว่า โอเคไหมคะ คุณต้องไปสูงกว่า ถ้าวันนี้คุณยังใช้ชีวิตนะคะ ให้เงิน โอเคไหมคะ มีคุณค่ามากกว่า มีมูลค่ามากกว่าการเป็นของคุณ เราก็จะเป็นทาสของเงินอยู่ตลอดไป อยู่ร่ำไป แต่วันนี้เราจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะ ให้เงิน โอเคไหม มาสนับสนุน มาเกื้อกูลเรานะคะ นี่คือ Passion หรือว่าเป็นสิ่งที่ครูหลงใหล อยากที่จะให้ทุกคนนะคะได้ใช้ชีวิตที่เป็นอิสรภาพที่คุณสามารถเลือกชีวิตของคุณแล้วคุณก็สามารถนะคะ โอเคไหม ได้เป็นตัวคุณ ได้ทำในสิ่งที่มันเป็นคุณ แล้วคุณรู้อะค่ะว่าคุณทำงานอยู่กับใคร ใครจ่ายเงินให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะคะ ทุกท่านนะคะที่เดินในเส้นทางจิตวิญญาณนะคะ คุณจะเข้าถึงในสิ่งที่ครูพูดในตอนนี้นะคะ หรือใครที่กำลังเดินอยู่นะคะ ครูก็อวยพรนะคะ ให้คุณนะคะได้จูนได้จ้ำได้เชื่อมนะคะ กับศักยภาพที่แท้จริงของคุณนะคะ กับการเป็นคุณนะคะ กับการที่คุณเป็นพลังงานนี่แหละค่ะ คือตัวตนที่แท้จริง ทันไหม?